อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอเข้าถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกแม้ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม อิติปิโสภควา อะระหังวะตโสภควา อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธวะตโสภควา อิติปิโสภควา วิชาจรณะสัมปันโนวะตโสภควา อิติปิโสภควา สุขโตวะตโสภควา อิติปิโสภควา โลกวิทูวะตโสภควา อะระหันตังสรณังคัจฉามิ อะระหันตังศิรสานะมามิ สัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิ สัมมาสัมพุทธังศิรสานะมามิ วิชาจรณะสัมปันนังสรณังคัจฉามิ วิชาจรณะสัมปันนังศิรสานะมามิ สุขตังสรณังคัจฉามิ สุขตังศิรสานะมามิ โลกวิทังสรณังคัจฉามิ โลกวิทังศิรสานะมามิ อิติปิโสภควา อนุตตโรวัตโสภควา อิติปิโสภควา ปุริสธัมมสารถิวัตโสภควา อิติปิโสภควา สัทธาเทวมนุสสานังวัตโสภควา อิติปิโสภควา พุทโธวัตโสภควา อนุตตรังสรณังคัจฉามิ อนุตตรังศิรสานะมามิ ปุริสธัมมสารถิสรณังคัจฉามิ ปุริสธัมมสารถิศิรสานะมามิ สัทธาเทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิ สัทธาเทวมนุสสานังศิรสานะมามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังศิรสานะมามิ อิติปิโสภควา อิติปิโสภควารูปคันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโน อิติปิโสภควาเทวนาคันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโน อิติปิโสภควาสัญญาคันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโน อิติปิโสภควาสังขารคันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโน อิติปิโสภควาวิญญาณคันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโน อิติปิโสภควาปทาวีทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอาโปทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาเตโชทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวาโยทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากาสทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวิญญาณทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจักกวาละทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจาตุมหาราชิกาทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตาวติงสาทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควายามาทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาดุสิตาทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควานิมมานรตีทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปาระ นิมมินตวัสสวัตตีทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควากามาวจรทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควารูปาวจรทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอรูปาวจรทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโลกุตตระทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปทมาญาณทานสมาธิยสัมปันโน อิติปิโสภควาทุติยญาณทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตติยญาณทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจตุยทานทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจม ฌานทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากาสานัญจญาย ตนะทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวิญญาณจายตนะทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อากินจัญญายตนะทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาเนวสัญญายสัญญายตนะทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาปันติมัคคะทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสติคาคามิมัคคะทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคามิมัคคะทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหันตมัคคะทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาปฏิภละทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสกิทาคามิภละทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคามิภละทานสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหันตภละทานสมาธิญาณสัมปันโน กุศลธรรมาอิติปิโสภควาอะอายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิชัมพูทีปัญจอิสโรกุศลธรรมานะโมพุทธายะธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุทธานะมามิหังอาปามะจุปะทีมะสังอัคคุสังวิทาปุกยะปะอุปสะชะสะเฮปาสายโสโสโสสะสะอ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 ะนิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวอสังวิสุโลปุสะภูภะอิสวาสุสุสวาอิกุศลธรรมาจิตติวิอติอิติปิโสภควาอะระหังอะอายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิสาโพธิยาปัญจอิสโรธัมมากุศลธรรมานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมพุทโธสุขลาโนยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ จตุมหาราชิกาอิสโรกุศลธรรมาอิติวิชาจรณะสัมปันโนอุอุยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิตาวะติงสาอิสโรกุศลธรรมานันทปัญจสุขโตโลกวิทูมหาเอโอยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิยามาอิสโรกุศลธรรมาพรหมาสัตถปัญจสัตตะ สัตตาปารมีอนุตตโรยามะกะขะยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุสิตา อิสโรกุศลธรรมาปุยะปะกะปุริสธรรมสารถิยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามินิมมานรติอิสโรกุศลธรรมาเหตุปูวะสัทธาเทวมนุสสานังตถายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิปะระนิมิตวะส วัตติอิสโรกุศลธรรมาสังขารคันโททุกขังอะภควตายาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิพรัมมาอิสโรกุศลธรรมานัตถิปัญจยาวินะปัญจภควตายาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ พุทธิลาภูกลากะระกะนา เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ วิติวิติวิติมิติมิติมิติจิตติจิตติวติวติมะยะสุสุวัตติโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะ อินทสาวังมหาอินทสาวัง พรหมสาวังมหาพรหมสาวัง จักกวัตติสาวังมหาจักกวัตติสาวัง เทวาสาวังมหาเทวาสาวัง อิสีสาวังมหาอิสิสาวัง มุนีสาวังมหามุนีสาวัง สัปปุริสสาวัง มหาสัปปุริสสาวัง พุทธสาวัง ปัญเจกพุทธสาวัง อรหันตสาวัง สัพพสิทธิวิชาทะทะรานัง สาวัง สัพพะโลกาอิริยานังสาวัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ สาวังคุณังวะจะพลัง เตชังวิริยังสิทธิกัมมัง ธัมมังสัจจังนิพพานัง โมขังคุยหกังทานัง สีลังปัญญา นิขังปุญญังภาคะยัง ยะสังตัปปังสุขัง สิริรูปังจตุวีสติเทสนัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะ นะโมพุทธัสสะ ทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธ เวทนานะขันโธ สัญญานะขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ นะโมอิติปิโสภควา นะโมธัมมัสสะ ทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธ เวทนานะขันโธ สัญญานะขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ นะโมสวากขาโต ภควตาธัมโม นะโมสังฆัสสะ ทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธ เวทนานะขันโธ สัญญานะขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ นะโมสุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ วาหะปริตัน นะโมพุทธายะ มะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา ยาวะตัสสะหายโยโมนะโม อุอะมะทุกขังอนิจจังอนัตตา อุอะมะอาวันทา นะโมพุทธายะ นะอะกตินิสารณะอะ อาระปา ปะคุทัง มะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา คำกรวดน้ำของยอดพระกันไตรปิฎก อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยเดชะผลบุญของข้าพเจ้า ได้สวดยอดพระกันไตรปิฎกนี้ ขอให้ค้ำชูอุดหนุนคุณบิดามารดา พระมหากษัตริย์ ผู้มีพระคุณญาติกา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร มิตรรักสนิท เพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพ พระยายมราช นายนิรยาบาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตอำมาตย์ ชั้นจตุมหาราชิกาเบื้องบน สูงสุดจนถึงภควพรหม และเบื้องล่างต่ำสุด ตั้งแต่โลกันตมหานรก และอเวจีขึ้นมา จนถึงโลกมนุษย์ สุดขอบรอบจักรวาล อนันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัย และเทพยดาทั้งหลาย ตลอดทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์ คนธรรพ์ นาคา พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ ทั้งท่านทั้งหลาย ที่ต้องทุกข์ขอให้ท่านพ้นทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้า อุทิศให้ไปนี้ จงเป็นอุปนิสัยปัจจัย ให้ถึงพระนิพพานในปัจจุบัน และอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทอญ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานปัจจโยโหนตุ